ค่ะวันนี้จะมารีวิววิธีสะกิด PLACENTA นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ syringe นะคะ แล้วก็เข็มขนาดใหญ่เพื่อดูดยานะคะ แล้วก็เข็มขนาดเล็กนะคะ เพื่อสะกิดที่ใบหน้านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น PLACENTA ขนาด 2 ml ค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำเกลือนะคะ เอาไว้เช็ดหน้าก่อนสะกิดนะคะ นี่ค่ะ PLACENTA 2 ml ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาหักหัว PLACENTA ก่อนนะคะ โดยใช้ ตัว syringe นี่ค่ะ นี่แหละที่ช่วยนะคะ ค่ะ มันจะมีจุดสีเหลืองๆนะคะ เราต้องหันออกนอกตัวเรานะคะ แล้วก็ เอาตัวช่วยมาช่วยหักนะคะ มันก็จะมีเสียงดังนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ syringe กับเข็มขนาดใหญ่เพื่อที่จะดูดยาออก จากขวดค่ะ ค่ะพอดูดหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้เปลี่ยนเป็นเข็มหัวเล็กค่ะ ใส่เข้าไปแทนนะคะ ค่ะแล้วเราก็ไล่ลมออกให้หมดค่ะ ที่อยู่ในสลิงค่ะ พอไล่หมดแล้วนะคะ เราก็ทำการงอเข็มค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มมาสะกิดที่หน้าได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะทุกคนจะต้อง เอาน้ำเกลือชุบกับสำลีมาเช็ดหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วก็ทำการสะกิดหน้านะคะสะกิดให้ทั่วเลยค่ะ พอสะกิดทั่วเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้มือลูบให้ทั่วค่ะ ให้ซึมเข้าไปทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็สามารถนอนได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ